ป้าได้ต้นมะเขือมานะคะ นี่ก็คือมะเขือลายนะคะมะเขือลายหรือมะเขือไข่เต่านั่นเองค่ะ ไปหว่านไว้ใต้ต้นไม้ค่ะ ก็ไม่คิดว่าเขาจะงอกเนาะเราก็ลืมไปมองดู พอเขางอกนึกได้ว่าอ๋อมาหว่านไว้นานแล้วก็ประมาณเกือบเดือนแล้วนะคะเนี่ยแต่ว่าเขาก็ค่อนข้างจะแคระแกร็นเนาะป้าก็เลยจะเอามาชำไว้อนุบาลเอาไว้ในกระถางนี้ค่ะ อนุบาลเอาไว้ในกระถางนี้นะคะ แล้ว พออนุบาลไว้เสร็จ เขามีความเจริญเติบโตและแข็งแรงแล้ว เราก็จะนำไปลงในสวนของเรานะคะ ถ้าเรานำไปปลูกเลย โอกาสที่เขาจะงาม ป้าว่าค่อนข้างจะนาน ป้าก็เลยจะเอามาอนุบาลในกระถางนี้ก่อน เพื่อที่จะได้ดูแลเขาเต็มที่เนาะ หนึ่งเลยป้าก็เตรียมกระถางมา แล้วก็รองก้นกระถางด้วยกากมะพร้าวที่แช่น้ำแล้วเนาะ เอาดินที่หมักไว้ใส่ไป ใส่ไปในระดับถ้ากากมะพร้าวก็ประมาณนี้เนาะป้าก็ใส่ดินไปอีกประมาณนี้ ทีนี้ ส่วนนี้ก็คือเปลือกไข่ที่ป้าคั่วเอาแล้วนะคะ เปลือกไข่นี่ก็จะมีแคลเซียม ถ้าคั่วแล้วก็จะมีสารกำมะถันไล่มดไล่แมลง ป้าก็จะใส่ไปเลย เพื่อบำรุงเขานะคะ แล้วก็ไล่มดไล่แมลงด้วย ในเวลาที่เราต้องดูแลมะเขือเรา เดี๋ยวเราก็เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ป้าใส่ เสร็จแล้วป้าก็จะใส่ดินหมักลงไปอีกชั้นหนึ่ง ใส่ลงไปอีกชั้นหนึ่งนะคะ นี่พร้อมปลูกแล้ว คราวนี้เราก็มาตัดแต่งต้นมะเขือ เยอะค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวป้าจะทำให้ดูสักกระถางนี้ป้าทำให้ดูสัก3ต้นก่อนนะคะ สัก3ต้น ตัดรากไปเลยค่ะ ตัดราก แล้วก็ตัดยอดไปเลยนะคะ เด็ดยอดไป เพื่อที่จะให้เอายอดใหม่นะคะ เอายอดใหม่นี่เด็ดออกไปแบบนี้เลย ใบมะเขือไม่ต้องตัดออกหมดนะคะ เอาไว้ให้เขาสังเคราะห์แสงสักหน่อยหนึ่งนี่ตัดออกประมาณนี้เนาะ ตัดออกครึ่งใบเลยค่ะ แบบนี้ได้แบบนี้แล้วเราก็เอามาปลูกในนี้ได้เลยนะคะ ป้าก็จะเจาะรู3รูนะคะ มี3ต้นใช่ไหมคะ ป้าก็จะ ทำไปเลย3รูแบบนี้3รูแบบนี้นะคะ แล้วก็ลงปลูก หลุมนี้1หลุมนี้อีก1และหลุมนี้อีก1นะคะ ได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วป้าก็จะเอาดินลงไปทับอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็รดน้ำแล้วก็ไว้ในที่ร่มประมาณสัก10วันนะคะ หรือ2อาทิตย์ก็ได้เนาะแล้วก็เอาลงไป ถ้าเขาแข็งแรงแล้วเราก็เอาไปให้เขารับแสงเพื่อที่จะ แสงเขาจะได้มาสังเคราะห์เพื่อที่ต้นมะเขือของเราจะได้ ไปเลี้ยงลำต้นนะคะ เขาจะได้มีความสดใสแล้วก็ เจริญเติบโตได้นะคะรดน้ำน้ำนี่ก็เป็นน้ำซาวข้าวนะคะ เป็นน้ำซาวข้าวที่ป้า ในน้ำซาวข้าวก็จะมีจุลินทรีย์ค่ะ ป้าก็รดมาแล้วนี่จะมีจุลินทรีย์ จุลินทรีย์ทำให้ต้นไม้ แข็งแรงเจริญเติบโตงอกงามไว ในน้ำซาวข้าวนะคะ ก็จะบำรุงต้นมะเขือไปด้วยเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ที่รับชมป้าลองจนจบ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ